สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มพามาดูแปลงที่ดินสวยๆนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ อยู่ที่พิกัดตำบลศรีษะกระบือค่ะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงที่ดินตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับถนน สามพันหนึ่ง นะคะ เพียง ห้าร้อย เมตรเองค่ะ ถนนด้านหน้าโครงการนะคะ จะเป็นถนนนี่ค่ะ จะเป็นถนนหินคลุกนะคะ กว้างถึง เจ็ด เมตรนะคะ และด้านหน้านั้นนะคะ ก็จะเป็นถนนลาดยางค่ะ ไฟฟ้าประปานะคะ ขยายไม่ไกลนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าโครงการเลยค่ะ และแปลงที่ติ๋มจะนำเสนอคือ แปลง หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ แปลงที่สองแล้วก็แปลงที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะ แปลง หนึ่งร้อย ตารางวาขายตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาท หรือแปลงละ หกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นทำเลที่อยู่ใกล้ๆคลอง ยี่สิบห้า นะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแปลงเล็กนะคะ และแปลงที่สองพิเศษคือสามารถผ่อนได้ค่ะ ผ่อนได้ถึง สาม ปีนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะคะ ราคาที่ หกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นแปลงนี้นะคะจะโฉนดออก สาม ปีภายใน สาม ปีนะคะ ส่วนแปลงที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด นี้โฉนดพร้อมโอนเลยค่ะ ขายเงินสดนะคะ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ต่อแปลง ร้อย ตารางวานะคะ ส่วนแปลงด้านนี้นะคะ จะเป็นแปลง สองร้อย ตารางวาค่ะ ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ จะเป็นแปลงนะคะ แปลง สิบ เก้า แปด นะคะ สามแปลงนะคะ เรียงกันนะคะ แปลงที่ดินก็จะลักษณะจะ ไม่ต่ำมากนะคะ อยู่ติดกับระดับถนนเลยนะคะ ที่ดินถมแล้วบางส่วนด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ส่วนแปลงด้านนี้นะคะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ บรรยากาศนะคะ ดีมากๆเหมาะกับทำบ้านพักนะคะ บ้านสวนเกษตร หรือว่าอาจจะทำเป็นห้องแถวก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้านหลังคลอง ยี่สิบสี่ จะเป็น โรงงานนะคะ ซี พี นะคะ สามารถสร้างห้องแถวให้กับ พนักงานนะคะ เพื่อที่จะมาเช่าบ้านอยู่ได้นะคะ แล้วก็การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อติ๋มมานะคะ ราคาพร้อมโอนด้วย ราคาต่อรองกับเจ้าของหน้าแปลงได้ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ